ค่ะวันนี้เด็กน้อยสองคนนี้ก็จะมาค่ะไหว้พระ ที่วัดนั่น ถ้ำแสงธรรม พาชมปลานะคะ
กระดิ่งไปแล้ว
ไม่เอาไม่สั่นไม่สั่น จะพาชมวิว
กระดิ่งไปแล้ว
ไม่เอาไม่สั่นไม่สั่น จะพาชมวิว ที่ อย่าฟังไม่เอาหยุดหยุดเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวให้ตรงนี้ก่อน
อยากขึ้นไปอีกอ่ะ อยากขึ้นไปอีกอ่ะ
รอย่าหวีก่อน ปลากินแล้วใช่ไหม
ยักษ์ปากมันเล็ก
ใช่เล็กก็กินเล็กไป
ฮะมันหยุดอ่ะ ตายเหรอกินอ่ะ
ไม่เอา
แล้วทำเขาว่าลูก
ดูดีดูมันกินที่หนึ่ง ไม่กระดิ่งหรอกไม่กระดิ่งหรอก
กระดิ่งไปแล้วเหรอ
มันจะหล่นไม่เอา
เราก็สั่ง ย่าหางมันเป็นอะไรน่ะ
อ๋อ ธรรมชาติของเขาเนาะ อันนี้ซียู
อาหารปลาให้
เขาเดี๋ยวพี่น้องด้วยจ้ะอันนี้เขาสั้นอันนี้ขั้นที่กระชีอาจจะบรูดอกเพราะว่าเป็นสถานที่เพิ่น ค่ะบ้านหลังนี้เพิ่นก็สีเลี้ยงวัวเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องลูกหลานสงสารก็อย่าไปยุ่งกับเขาก็ดูเฉยๆ
อยากจะไปที่บ้านน่ะ
ไม่เอาที่บ้านไม่มีอะไรให้กิน
หนูอยากเอาคุกกี้ให้มันกิน
พี่โฟกไม่ขึ้นไปนะคะ
หนูกลัว
โฟกไม่ขึ้นไปลงมาจากหัวทิ่มลงมาเร็วๆโฟก
แค่เมื่อกี้เพื่อนกระดิ่งไปแล้ว
ไม่เอาไม่สั่นไม่สั่น จะพาชมวิว โฟก
ขึ้นไปอยู่ หนูกลัว
ไหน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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ยายหนูสงสารมัน
โฟก
ขึ้นไปอยู่ หนูกลัว
ไหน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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ยายหนูสงสารมัน
ไหนมีปลาอะไรมั่ง
ปลาทองหนูกลัว
ปลาเยอะไหมคะ
หนูกลัวเขา หนูกลัวเขา
เห็นไหมดูไหมมีปลาอะไรบ้างน้องฟางดูซิมีปลาค่ะภูเขาซับซ้อน อันนี้ก็จะเป็นผาน้ำเที่ยงพี่น้อง ผาเนี่ยจะเป็นผาน้ำเที่ยงนะคะภูหน่วยนี่เนาะไปนี่ก็จะเป็นอีกล้นนึงพี่น้องหลายๆซื้อ ไม่กระดิ่งหรอกไม่กระดิ่งหรอก
กระดิ่งไปแล้วเหรอ
มันจะหล่นไม่เอา
เราก็สั่ง
อ่านทีนี้ดื้อๆจ้ะ พี่น้องพาเบิ้งค่ะข้างล่างอันนี้มีแต่ไร่อ้อยเพิ่นด้วยจ้ะนี่ ไร่อ้อยอัน ดูภูเขาหลายๆลูกด้วยพี่น้องด้วยจ้ะ เป็นวิวที่สวย
กินอ่ะ
ไม่เอา
แล้วเขาว่า
ดูดีๆดูมันกินที่หนึ่ง พี่โฟกไม่ขึ้นไปนะคะ
หนูกลัว
โฟกไม่ขึ้นไปลงมาจากหัวทิ่มลงมาเร็วๆโฟกถ้าเด็กๆเอาถุงพลาสติกลงไปปลาก็กินเห็นไหม
แค่เมื่อกี้เพื่อน
เห็นไหมเห็น นั่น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 
อยากขึ้นไปอ่ะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวมันร้อนอยู่ลูกอากาศมันร้อนอยู่เดี๋ยวพึ่งแป๊บนึง
อากาศมันร้อนอยู่
ไหนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ยายหนูสงสารมัน
ไหนมีปลาอะไรมั่ง
ปลาทอง
ปลาเยอะไหมคะ
หนูกลัวเขา หนูกลัวเขา
เห็นไหมดูไหมมีปลาอะไรบ้างน้องฟางดูซิมีปลาที่ อย่าฟางไม่เอาหยุด
อยากขึ้นไปอีก
เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวให้ตรงนี้ก่อน
อยากขึ้นไปอีก
รอย่าหวีก่อน พี่โฟกไม่ขึ้นไปนะคะ โฟกไม่ขึ้นไปลงมาจากหัวทิ่มลงมาเร็วๆโฟกอะไรบ้าง
ปลาสดใสสีใส พี่เชื่อฟ้าพี่ เชื่อฟ้า
หนูขึ้นมาเหนื่อยไหม
ย่าหางมันเป็นอะไรน่ะ
อ๋อ ธรรมชาติของเขาเนาะ อันนี้ซียูเขาเดี๋ยวพี่น้องดูจ้ะอันนี้เขาสั้นอันนี้ขั้นที่ไหนมีปลาอะไรมั่ง
ปลาทอง
ปลาเยอะไหมคะ
หนูกลัวเขา หนูกลัวเขา
เห็นไหมดูไหมมีปลาอะไรบ้างน้องฟางดูซิมีปลาค่ะภูเขาซับซ้อน อันนี้ก็จะเป็นผาน้ำเที่ยงพี่น้อง ผาเนี่ยจะเป็นผาน้ำเที่ยงนะคะภูหน่วยนี่เนาะไปนี่ก็จะเป็นอีกล้นนึงพี่น้องหลายๆซื้ออะไรบ้าง
ปลาสดใสสีใส พี่เชื่อฟ้าพี่ เชื่อฟ้า
หนูขึ้นมาเหนื่อยไหม
ย่าหางมันเป็นอะไรน่ะ
อ๋อ ธรรมชาติของเขาเนาะ อันนี้ซียูเขาเดี๋ยวพี่น้องดูจ้ะอันนี้เขาสั้นอันนี้ขั้นที่ค่ะภูเขาซับซ้อน อันนี้ก็จะเป็นผาน้ำเที่ยงพี่น้อง ผาเนี่ยจะเป็นผาน้ำเที่ยงนะคะภูหน่วยนี่เนาะไปนี่ก็จะเป็นอีกล้นนึงพี่น้องหลายๆซื้อ ไม่เอาไม่สั่นไม่สั่น จะพาชมวิว
ย่าหางมันเป็นอะไรน่ะ
อ๋อ ธรรมชาติของเขาเนาะ อันนี้ซียูเขาเดี๋ยวพี่น้องดูจ้ะอันนี้เขาสั้นอันนี้ขั้นที่ไหมดูปลาเขากินนี่กินไหมเห็นไหมปลา
มีลูกด้วย
ปลาน้อยเยอะแยะเลย
ลูกกับแม่มันด้วย
เห็นไหมปลาน้อยสีแดงๆเยอะเลย
อันนั้นมันติดเราช่วยเหลือมันไหม
เจ้าหน้าที่อาจจะไม่รู้หรอกเพราะว่าเป็นสถานที่เพิ่น บ้านหลังนี้เพิ่นก็สีเลี้ยงงัวเนาะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องลูกหลานสงสารก็อย่าไปยุ่งกับเขาก็ดูเฉยๆ
อยากจะไปที่บ้าน
ไม่เอาที่บ้านไม่มีอะไรให้กิน
หนูอยากเอาคุกกี้ให้มันกิน
อะไรที่ดื้อๆจ้ะ อะไรบ้าง
ปลาสดใสสีใส พี่เชื่อฟ้าพี่ เชื่อฟ้า
หนูขึ้นมาเหนื่อยไหม
กินอ่ะ
ไม่เอา
เขาว่า
ดูดีๆดูมันกินที่นี่ไหนมีปลาอะไรมั่ง
ปลาทอง
ปลาเยอะไหมคะ
หนูกลัวเขา หนูกลัวเขา
เห็นไหมดูไหมมีปลาอะไรบ้างน้องฟางดูซิมีปลาอะไรที่ดื้อๆจ้ะ สงสารก็อย่าไปยุ่งกับเขาก็ดูเฉยๆ
อยากจะไปปล่อยที่บ้านนะ
ไม่เอาที่บ้านไม่มีอะไรให้กิน
หนูอยากเอาคุกกี้ให้มันกิน ย่าหางมันเป็นอะไรน่ะ
อ๋อ ธรรมชาติของเขาเนาะ อันนี้ซียู
ปลาให้
เขาเดี๋ยวพี่น้องดูจ้ะอันนี้เขาสั้นอันนี้ขั้นที่ปลากินแล้วใช่ไหม
ย่า ปากมันเล็ก
ใช่เล็กก็กินเล็กไป
ฮะมันหยุดอ่ะ มันตายเหรอ
อะไรที่ดื้อๆจ้ะ เจ้าหน้าที่อาจจะไม่รู้หรอกเพราะว่าเป็นสถานที่เพิ่น บ้านหลังนี้เพิ่นก็สีเลี้ยงงัวเนาะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องลูก
อยากขึ้นไปอ่ะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวมันร้อนอยู่ลูกอากาศมันร้อนอยู่เดี๋ยวพึ่งแป๊บนึง
อากาศมันร้อนอยู่
เอ๊ะขึ้นมาเหนื่อยไหม
เนี่ยปลาติดอันนั้นอ่ะ
ติดอะไรคะ
มันติดถุง
ติดถุง
ขาดแล้ว
โอ้ยมันกินถุงด้วยนะกินสาหร่ายนี่กินอะไรไม่รู้เห็นไหม ถ้า
ย่าหางมันเป็นอะไรน่ะ
อ๋อ ธรรมชาติของเขาเนาะ อันนี้ซียู
ปลาให้
เขาเดี๋ยวพี่น้องดูจ้ะอันนี้เขาสั้นอันนี้ขั้นที่
ย่าหางมันเป็นอะไรน่ะ
อ๋อ ธรรมชาติของเขาเนาะ อันนี้ซียู
ปลาให้
เขาเดี๋ยวพี่น้องดูจ้ะอันนี้เขาสั้นอันนี้ขั้นที่สงสารก็อย่าไปยุ่งกับเขาก็ดูเฉยๆ
อยากจะไปปล่อยที่บ้านนะ
ไม่เอาที่บ้านไม่มีอะไรให้กิน
หนูอยากเอาคุกกี้ให้มันกิน
เอ๊ะขึ้นมาเหนื่อยไหม
ย่าปลาติดอันนั้นอ่ะ
ติดอะไรคะ
มันติดถุง
ติดถุง
ขาดแล้ว
โอ้ยมันกินถุงด้วยนะกินสาหร่ายนี่กินอะไรไม่รู้เห็นไหม ถ้า
ย่าหางมันเป็นอะไรน่ะ
อ๋อ ธรรมชาติของเขาเนาะ อันนี้ซียู
ปลาให้
เขาเดี๋ยวพี่น้องดูจ้ะอันนี้เขาสั้นอันนี้ขั้นที่ พี่น้องพาเบิ้งค่ะข้างล่างอันนี้มีแต่ไร่อ้อยเพิ่นเด้อจ้ะนี่ ไร่อ้อยอัน ดูภูเขาหลายๆลูกด้วยพี่น้องด้วยจ้ะ เป็นวิวที่สวยอะไรบ้าง
ปลาสดใสสีใส พี่เชื่อปลาพี่ เชื่อปลา
หนูขึ้นมาเหนื่อยไหมคะ
อยากขึ้น
เดี๋ยวค่อยพาไปเดี๋ยวค่อยพาไปมันอีกสูงอีกสามสั้น นู่นอีกตั้งไกลเลยนู่น ไกลมากเลย ค่ะวันนี้เด็กน้อยสองคนนี้ก็จะมาค่ะไหว้พระ ที่วัดนั่น ถ้ำแสงธรรม พาชมปลานะคะ ไม่เอาไม่สั่นไม่สั่น จะพาชมวิว เอ๊ะขึ้นมาเหนื่อยไหม
ย่าปลาติดอันนั้นอ่ะ
ติดอะไรคะ
มันติดถุง
ติดถุง
ขาดแล้ว
โอ้ยมันกินถุงด้วยนะกินสาหร่ายนี่กินอะไรไม่รู้เห็นไหม ถ้าอะไรบ้าง
ปลาสดใสสีใส พี่เชื่อปลาพี่ เชื่อปลา
หนูขึ้นมาเหนื่อยไหมสงสารก็อย่าไปยุ่งกับเขาก็ดูเฉยๆ
อยากจะไปปล่อยที่บ้านนะ
ไม่เอาที่บ้านไม่มีอะไรให้กิน
หนูอยากเอาคุกกี้ให้มันกิน
นั่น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  ไหมดูปลาเขากินนี่กินไหมเห็นไหมปลาน้อยเยอะแยะเลย
มีลูกด้วย เขามีลูกกับแม่มันด้วย
เห็นไหมปลาน้อยสีแดงๆเยอะเลย
เนี่ยอันนั้นมันติดเราช่วยเหลือมันไหม
จะไปช่วยยังไงเขาอึด้วยนะ